ต่อไปเป็นการพิจารณาเรื่องวาระที่ 6.2 ครับรายงานของผู้สอบบัญชี และงบการเงิน กองทุนเพื่อส่งเสริมการรักพลังงาน สำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2557 ครับเชิญท่านวุฒิพันธุ์ วิชัยรัตน์ก่อน
ครับขอบพระคุณครับครับเรียนท่านประธานสภา และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพครับกับผมวุฒิพันธุ์ วิชัยรัตน์ สมาชิกวุฒิสภานะครับผมขออนุญาต ท่านประธานที่จะ อภิปรายรายงานผลการพิจารณารายงานของผู้สอบบัญชีและงบการเงินกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานนะครับ โดยขอใช้เวลาตามความจำเป็นสักเล็กน้อยนะครับ ต้องขอขอบคุณก่อนอื่น ท่านผู้แทนกองทุนอนุรักษ์พลังงานที่กรุณาชี้แจงรายละเอียด ให้เกิดความเข้าใจ อันดีในระดับหนึ่งนะครับ ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับขออนุญาต โดยสาระสำคัญ ในเบื้องต้นนะครับผมอยากจะกราบเรียนว่า ผลงาน และผลการใช้จ่ายเมื่อเปรียบเทียบกับแผนที่กำหนด ว่ามีผลสัมฤทธิ์มากน้อยเพียงใดนะครับก็เป็นหลักการที่ ผมคิดว่าสำคัญ นะครับ และควรให้ระบุถึงปัญหา ถึงอุปสรรค ข้อจำกัด และข้อเสนอแนะ ที่เป็นรูปธรรมด้วยว่าหลักๆคืออะไร และมี priority มีลำดับความสำคัญให้ดำเนินการตามข้อเสนอแนะอะไรบ้างนะครับ เป็นหลักการ กราบเรียนว่า ประธานที่เคารพครับ โดยหลักการสำคัญในระบบการบริหารจัดการงบประมาณและการบริหารงานในปัจจุบัน ที่มุ่งผลสัมฤทธิ์และยึดหลักธรรมาภิบาล การรายงานงบการเงินและการใช้จ่ายเงินแผ่นดิน ซึ่งรวมเงินกองทุนและเงินนอกงบประมาณต่างๆนั้น ต้องแสดงว่าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล และคุ้มค่านะครับซึ่งสอดคล้องกับการตรวจสอบงบการเงินของภาครัฐ ตามหลักสากล จึงจะเกิดประโยชน์สมตามเจตนารมณ์ที่แท้จริงตามที่กฎหมายกำหนด ให้กองทุนต่างๆของรัฐนั้นต้องจัดทำงบการเงิน และผ่านผู้ตรวจสอบรายงาน ผู้ควบคุม กำกับดูแลและเผยแพร่ต่อสาธารณะในแต่ละปี ครับตามกำหนด ซึ่งปกติ จะไม่เกิน 90 วันนับแต่สิ้นปีงบประมาณ หรือปีบัญชีแล้วแต่กรณีนะครับ ผมมีข้อสังเกตจะฝากไว้ นะครับ เป็นความเห็น กับท่านผู้แทนกองทุนผ่านท่านประธานนะครับ สัก2ประเด็น ประเด็นแรก การจัดทำงบการเงินและรายงานมายังสภา ค่อนข้างจะมีความล่าช้ามากอย่างที่ ท่านกรรมาธิการพลังงานวุฒิสภาได้กราบเรียนแล้วนะครับ ซึ่งเป็นงบตั้งแต่ปี 57 ทั้งที่กฎหมายให้รายงานภายใน 90 วัน ที่เลยมาเกือบเป็นเวลา 5 ปี จึงน่าจะล่าช้ามากเกินสมควรนะครับเนื่องจาก ไม่ทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน ผมเรียนว่าถ้ารายงานในลักษณะที่ไม่ทันต่อเหตุการณ์ก็คงจะทำได้แค่เป็นเพียงพิธีกรรม นะครับ แต่กลับเสียเวลาและผมคิดว่าจะค่อนข้างเสียทรัพยากรที่ควรใช้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า ครับ กรณีล่าช้าเช่นนี้อยากจะขอเรียนเป็นข้อสังเกตว่า ท่านประธานครับขออนุญาตฝากผ่านไปยังรัฐบาล กรณีล่าช้า เช่นนี้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลผู้เกี่ยวข้องควรพิจารณาแก้ไขให้ถูกต้อง และเหมาะสม ในส่วนของวุฒิสภาจะพิจารณาอย่างไรให้เกิดประโยชน์ต่อสภา ต่อสาธารณะ และกำกับการใช้บังคับกรณีเลยเวลาที่กฎหมายกำหนดมากเช่นนี้เพื่อเป็นบรรทัดฐาน กรณีอื่นๆด้วย นะครับเป็นประเด็นแรก ผมขออนุญาตเป็นประเด็นที่สองนะครับสั้นๆก็คือว่า <coughs> รายงานกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานณสิ้นปี 2557 มีเงินกองทุนอยู่ 35,000 กว่าล้านบาท นะครับ ทราบว่า กระทรวงการคลังเห็นว่ามีเหลือเกินความจำเป็นจึงให้ นำเงินส่งคลัง เป็นเงินประมาณ 8,500 ล้านบาทเศษ น่าจะเป็นตัวเลขที่ถูกต้องนะครับ ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของกรณีเงินนอกงบประมาณ ที่ควรมีการบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามที่กระผมได้ เรียน อภิปรายไว้เมื่อ การพิจารณา ร่างพรบงบประมาณปี 63 เมื่อเข้าสู่สภาเมื่อวันที่ 20 มกราคม ที่ผ่านมานะครับ ก็ขออนุญาตกราบเรียนเป็นข้อสังเกตและขอเอาใจช่วยกองทุนนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับขอบคุณครับ